จากมือหนึ่งราคาเกือบ สามหมื่น ลดเหลือแค่ สี่พันแปดร้อย มีจริงเหรอ เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับร้านเฟอร์นิเจอร์มือสอง วันนี้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวที่ร้านเฟอร์นิเจอร์มือสองต้องเจอกันครับ ร้านเราเป็นร้านมือสองที่รับซื้อเฟอร์นิเจอร์คุณภาพดีและมีมาตรฐานเพื่อนำมาส่งต่อ เพราะฉะนั้นเราต้องคัดตัวน้องๆก่อนเข้าร้านทุกรายการ แต่ก็อย่างว่าแหละครับ คนเราก็มีผิดพลาดบ้าง เรียกว่าเจ็บแต่ทนไหว โซฟาตัวนี้ตอนที่เราเห็นในรูปก็โดนใจ เลยรีบส่งพนักงานไปรับน้องมาเลย พอน้องมาถึงที่ร้านเท่านั้นแหละก็เลยขอขายตามสภาพเลยแล้วกัน แต่ทางร้านเราก็ไม่ลืมที่จะจับทำความสะอาดขัดขัดถูถูให้ดูใหม่ยิ่งขึ้น ถ้าไม่ติดเรื่องสี สภาพโดยรวมอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย โครงสร้างทุกอย่างแข็งแรง ไม่มีตำหนิขาดเย็บเก็บซ่อม เบาะนุ่ม นั่งสบาย แถมนั่งได้หลายคนด้วย รับประกันความสวยงาม โดยช่างทุมือวางอันดับหนึ่งในเรื่องจัดการเฟอร์นิเจอร์ ว่าแล้วก็ให้พี่เขาเช็คหน่อยดีกว่า
พี่ทุ ตัวเนี้ยสวยมากไหม
สวยเหมือนเมียเลย สวยเหมือนเมียเลย
แหมพี่เขารับรองให้ขนาดนี้ ก็ฝากไว้ด้วยกับโซฟาหลุยโมเดิร์นตัวนี้ สี่พันแปดร้อย เท่านั้น รีบมาจัดให้ไวเลยนะครับ